สวัสดีครับพี่น้อง หลกกล้าพี่น้องเอ้ย กะเบิดตาหนึ่ง ตาที่สองกะเคิ่งหนึ่ง กล้ายังน้อยพี่น้องเอ้ย หากะได้กล้ารวมๆ ได้ประมาณ 200 กับของยายอินต่วนเนาะ อันนี้กะในสี่ห้าคนหลกในเฮือนกะประมาณ 100 ปลาย กล้า 100 ปลาย 200 ปลาย ยังบ่พอดำดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณกล้า 500 พอดำ มื้ออื่นสิบ่ฮอดบ่ มื้ออื่นนี่หลายคนสิมาหลกอยู่ เข้าใจหลก เข้าใจหลกสู
โอ้แม่น อ้วนมันแต่งเรียบ
แยกกันแหน่ดู แยกกันแหน่ดู โอ้ย
เพิ่นบ่ได้ยอมเด้
เฒ่า เฒ่า
สบายดีป้าดุ
เฒ่า
สิเว้าเฮ็ดแนวใดล่ะ คิดว่า โอ้ย
ไป
ทูมาให้น้องแหน่
ใส่เติบแม่น ทำตู้ใหม่แล้ว
คันปลาทูมาแล้ว ทูมาให้น้องแหน่เด้อ คันทูนะ ทูมาให้น้องแหน่
สั่งๆ นะตายมันนะ ระวังมดเด้อลูก มันสิไปล้มใส่น้ำมาจับนะ ลงมาหลกกล้าแหน่นะก่อน
ปวดหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ปวดหลังแล้ว
ไปหยังนะ
โอ้ย
บ่ได้ไถไฮ่ไถนาดอก ไปหาพ่ออยู่นะ
พ่อสิไปอันนั้นนี่
ไปเบิ่งนะ มือฮากยาวอีหลีเนาะโตนี้
เป่งไว้โลดเฒ่า ทางมันน่ะ
ฮากยาวอีหลี
ของซุมเฮาหั่นน่ะยังเป่งไว้โลด หากะเมืออัดหว่างมันยาว ทางมันน่ะเป่งไว้โลด
สิถอด 10 มัดได้เอื้อยเอ้ย แจนี่น่
ะ เอาโลด อย่าไปอัดให้มันยาว พอใส่
ใส่อันนั้นลูก ตั้งเอานะ ฝนตกนะ บ่ หมอบ่ให้แม่หมอเมือนำ ตั้งเอาลูก ฝนตกนี่นี่
หลกกล้ายามแลงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จักเถียงอีหยังกันสูสองคนน่ะบ่ พี้มานี่ มาพี้ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งอยู่พู้น ไป ไป กูรำคาญเด้
งาม มึงเบิ่งน้ำห้วยอยู่บ่
มาหลกพี้คนหนึ่ง อยู่หั่นคนหนึ่ง
เต็มถังบ่
โอ้ย รถต่ำ
อยู่นำกันแหละเถียงแต่กัน
นั่นเอาลูกจ้องเดี๋ยวมึงแม่มึงอ้ายมันตามหาชาวบ้าน เห็นดาบเบิดนี่นะ บ่ได้ตัดออก เออ
มึงน่ะหลกอยู่หั่นแล้วมึงนั่น
โยมไปยังน่ะ ป้าเนี่ยแหละ มันได้เอื้อยป้ามา
บ่นะ
อยู่นำกันน่ะเถียงกัน หลกกล้า
หัวสั่นหัวโคน มันบ่ได้หยาบปานนั้นโน่
บ่ได้บอกว่าป้าต่วนแม่นบ่ พอบ่ บ่แม่น
ป้าต่วนว่าป้าต่วนได้ 150 มันแม่นบ่ป้าต่วน มันก็ให้ไปนับผัดบ่ไป
ก็นับแล้วนะ
นับไปแล้ว ให้ลุ่มนะ 41 มัดของป้าต่วน
โน่ โน่ โน่
มื้ออื่นก็หลกกล้าพี่น้อง มื้อฮือดำนาเนาะ มื้อฮือดำนา มื้อวันอาทิตย์ดำนานะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์ดำนา มื้อวันอาทิตย์เนาะ มื้ออื่นหลกกล้าต่อ
ดึงส่งลงจ้า ผู้ชายก็ได้
เสือมันหัวกูแล้ว เอาให้มันแหน่เฮ็ดนะ ใส่
เอาให้แหน่เฮ็ดนั่น
ข้างนอกเขาลอยตี
ฮอดยามไฮ่ยามนาละ ชีวิตชาวนาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ สาวเอื้อยหว่านนี่ หว่านอันปุ๋ยก็บ่ทั่วซ้ำ บ่อนเหลืองบ่อนเขียว มันบ่ได้หว่านหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เห็ดบด
เห็ดบดเน่า พาเมือเด้
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องอยู่พี้เด้อ ไปหลกกล้าก่อน
พี่มาหลกก่อนพี่
เออ พี่น้องตาม นี่พี่น้องสิตั้งกล้องอยู่พี้
แล้ว
จักแล้ว
แล้ว กันนะกะแล้ว
อะไรบ่มีน้ำเย็นกินมาสุ
บ่มียายบ่มี พี่น้องเอ้ย มื้อกี้นี่
ปวดเหี่ยวมันว่ะ
มื้อกี้นี่ภาพหลุด นุ่งแหละพี่น้อง
นุ่งแล้ว
สันดานมึงเอ้ย
เออ แกส่ง
อ้าว สิแก้อีกแล้วเด้อ หั่นน่ะเด้อ
เออ บ่ได้สิเหี่ยวบัดนี้
ป้าบ่นึ่งข้าวป้า
ยังกิน
บ่แล้ว
จังได้จักนาทีบางหนึ่งนี่ โอ้ย พี่น้อง มาโลกะนำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง บรรยากาศร้านสีเขียวยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนนั่นพายุเข้านะ บ่มีแดดเลยมื้อนี้ มื้อนี้ยังบ่เห็นแดดเลยเนาะยายเนาะ
มีแต่ฝน
บ่เห็นตะเวนเลยมื้อนี้ มาเดี๋ยวไปโลกะก่อนพี่น้องเอ้ย โลกนำข้างเพิ่นนี่แหละ
เอาค่ะ ยาสูบก็เอาให้เขาโลดแล้วนี่นะ
แม่มันจ่ายเลย เป็นบ้าบ่
แม่จ่ายเพิ่งปันได
นั่นแหละจ่าย
มันเป็นหนี้อีแม่เลย เอามาทอนเอา
จักแสนน่ะ
ยาสูบ 500
หาเนาะ
หาตุ๊ด หาตุ๊ด
เราจ่ายตัว 300 เราจ่ายนี้ตอนมันลงตอนนั้น
เออ ตัว 300 อีแม่จ่ายตอนนั้นน่ะ ตัวนี้ 500 เออ ตัวนี้นะ 500 นี่บ่ได้จ่าย อีแม่เราบ่มีเงิน
ให้เยอะทอนเอาแล้ว
เออ ให้สติงทอนเอาโลด
ไป
มาเอาเงินนำยาติงไป ละ มาเอาเงินนำยาติงไปลูก
เออ ทำซื้อ เอ้ย ก็ลืมเลยนะ กูลืมเลยนะ
ว่าสิโทรถามมันอยู่ เพราะมันว่าวันที่ 13 เงินออก มันว่าจังสิโอนให้ลาว
เงินออกด้วยนะ หักตัว 300 น่ะ ป้าดำมาจ่าย
เออ ตัว 300 เข้าไปน่ะ อีแม่จ่ายแล้ว ให้อีแม่จ่ายตัวน่ะ ตัวนี้นะ
ตัว 300 ค่าหยังน่ะ
แล้วเขาหักค่าแท็กนั่นบัตรแทนเลย ไอ้แท็ก ไอ้แท็กนั่น หักค่าไอ้แท็กเหลือเงิน 4,000 แต่จงเงิน 3,000 จงค่า 1,000 ว่าซั่น
ค่าโหลดลงไป
เออ ก็ค่าโหลดลงไปเขาหักเอาแล้วเหลือเท่านั้น เดือนหน้าเป็นสิได้ใช้เขา เขาอยู่ห้องสิว่า
เออ เออ ลงรถกดเกิบไว้
นี่เขาก็ 40,000 ไม่ได้หาทอน
กดเกิบไว้ กดเกิบไว้
บ่ น้ำหลาย ลกบ่ม่วน
บ่ นี่ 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 ลกไปทางนี้ ลกไปทางนี้ ทางนี้
ลกจ้านะ คันเฮาจ่งน้ำลกบ่ม่วนดอก คันเฮาขังน้ำ
มันจะเทินทางนั้นที่มันเป็น ลกไปต้นก่อน
ลกขางบ่เอื้อยนะ
ใส่ตัวนะ ใส่ตัวนะ ใส่ตัว
มาลง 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 ลงมาลง ลงมาลง ลูก
ทำไมอยู่
ห้ามคือมันลงไปเล่นในอีลอย เอา บ่คิดฮอดอีลอยจักดิ โอ้ เขามาเอาโตหั่นนะ
ไม่เอาหรอก 500 โตนฝากไว้นำบักแวนนี่บ่ได้ใช้ ใช้แต่โตมันไปเอง เซ็นสติงไว้ บ่มีเงินเฮ้ย 500 กัน มันก็ฝากมาให้แม่มัน มันเป็นหนี้แม่มัน เราบ่มีเงินซื้อกาแฟเลย
ตั้งกล้อง
ไปหาแล้วเนาะ เดี๋ยวมา
มื้อน่ะซื้อลงมาให้ มัดเอง ซื้อลงมาให้ขวดหนึ่ง
มัดเองก็มัดโลด
บ่ได้
บ่มีเงินเนาะ จ้า
พี่น้องคะ เนี่ยตั้งไกลๆ เด้อจ้า มันจะเห็นเบิด
เก็บผักแว่นได้เหรอ
ไปเก็บผักแว่นไป เก็บผักแว่นไป
พุ้นเด้อ ทางแจ ทางพุ้น ทางแจ
แจตะกร้านี่
ไปเก็บละ เก็บผักแว่นมาเลย
หิวน้ำเด้
ถ้ามันห่างมันก็โอเคแล้วเนาะ ไปเลยนั้น เออ ก็พืชนะ มัน
เพลงมาเพลง เหยียบน้ำเลยเด้อ
ได้กินเด้
เอาไว้ มาไว้ หมูแดงไผ่ มาไว้ เขาสิเอาขวหมูแดงไผ่นี่ หมูแดงไผ่
ของไม่ใช่ว่า เอ้ย งัวสามโตน่ะแล้วงานสบายแล้ว กูบ่มีแนวกิน เขาห่อดีแล้วเนาะ
เออ แถวแจทางหน้านั่น แถวแจนั่น
แจทางหลังนะ
ในแจ ในแจ
ฝนบ่ตกมื้อมึงก็มาแต่เช้าตวน
เดี๋ยวเขาตั้งเฮือนเดียว
เออ นั่นแหละ
คนพามึงเล่นหมด
500 ออกมาเด้อ นี่
นี่อ้วนเงินทอนกู
เออ บักอ้วน
มึงสิมาว่าอ้างว่าตวนตายยังเงินทอนขอเอะ
เออ
เขาขอเด้อ
อย่ามามั่ว เงินทอนข่อย
ลมมัน วัน ทู
สู กูบ่หามไปเต้นนี่สู
หามมาเฮ็ดหยัง บ่เบิ่งหาม
ไป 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 แล้วก็เมือ
ไปเมือเหรอ
แขนสูงอย่ามาถูกตมระวังเด้อ
อ้วนนะ
เฮ้ย
เฮาว่าคือสิอยากให้ใส่มาแต่เฮิงเฮาอ่ะ มันอยากมาอีกอยู่
เห็นแล้วพอลูกของเล่น ยาสองหัว สามหัว
กูถามแน่ ไปจักตอกปีนี้นะ เฮ้ย ไปจักตอก
ตอก หันนี่ในชุด
บ่ ไปจัก
ลูกก็บ่รู้
พอกูจะถามเนี่ยมันขนาดคัก
เปื้อไปถ่ายเปื้อครับ
มัดนิ่ม
ใช่ ใช่ เปื้อ มีพ่อมีสองคน ผู้ชายคนนั้น
เนี่ยคือโป๊บจะให้นี่แหละบ่
อีเวอร์ว่ามันน้อย มันบ่ให้ลก
ลกไปเรื่อย
ให้มันสัตว์มันน่ะ
น้ำคือหลายแต่สู
ให้มันตื่นมือ น้ำหลายแล้วยามเกินทั้งสุก
ฮะ
ยามเกินทั้งเทิง
ยังงูน้ำหลาย
ฮะ มันเทิงกับน้ำหลาย โอ้ย เก่งออกโลกคนนี้น่ะ
พี่น้องถือเครื่องมานอนเยอะ เออ อ๋อ
เก็บเผื่อในอยซ้าย
เก็บเผื่อใน
โอ้ย อยากกินกระสุนมาก
โอ้ย น่ะ กินเบิดบ่ บ่ให้มันกิน
ดูข้ากระสุนมาใหม่
ตัวเนาะ เอา โอ้ย บ่เป่งก็ยาก อันนั้นก็ยาก
บ่เป่งนะเฮ้ย
มื้ออื่นก็จะเป่ง
มาก็ยามันน่ะ มันสิยาได้อ้าย มันสิเมือแล้ว
มันได้จักร้อยละส่วน
เพิ่นหากัน 160 เฮ้ย อีกสายแดงมันลก 70 20 20 เนี่ย
ไปเอานี่ นี่ปากโต
มีแบบแย่
เห็นไหม ลูกมาไป
<laughs>
เอา บ่งามปานใด
นี่แบบ เจ้าทุ่งเฮาบ่งาม
สวัสดีชาวติ๊กต็อก
มันลงน้
ติ๊กแต็ก
ดู งามนี่เหรอ
งามเด้อ อย่ามางาม
พี่น้อง
นั่นแหละแช่น้ำเกลือเด้อ
บ้านเจ้าจ้างหลกมัดเท่าใด มัดละ 1,000 กีบ จ้างกัน
เจ้าอย่าว่าให้ตรวจได้ยินเนาะ มัดละ 1,000 กีบมันสิไม่เอานะ
สบายดี
กล้าถึงมาคนเอาบ่ กล้าถึงมาคนเอาค่ะ ผู้คนบ่มีเงิน ผู้สิหาบาทไปแล้ว เป็นเข้ามาจ่าย เอากะไปทำนากู
ลงเองมึงจ่ายพ่อ มา 5 บาท
แต่ว่ามึงมาซื้อเอากะบอย
เอากะบอย มาดำนากู พ่ออยากแล้วได้เฮ้ย หน้ากูนะ หน้ากูหน่อย
16 ให้
300 ปลายอยากแล้วแล้ว
299 คน สบายดี 300
ง่ายเลย
แหม่โต
ลาอย่าเฮ็ดแนวนั้น อย่าเฮ็ดแนวนั้น อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
บ้านข่อยคือจ้างแพงแท้ มัดละ 2,000 ยังบ่มีคนมาหลก บ้านไหนบ้านเจ้า
มาปวดเข้า
บ่ได้กดอยู่แล้ว มันเฮ็ด
เปื้อน
น้ำลายไอ้อ้วน
บ่ มันเปื้อน
ยังเปื้อนอยู่
เอื้อยหว่านปุ๋ย
ได้ 10 ละส่วน
ถ่วมดู
เออ ต้นนั้นได้ 60 เลยเด้
ดอน
ต้นที่ 7 นั่น
มันคือบ่ลงฮอด 300
แม่มากันอีกได้
แต่ว่าแม่ลงฮอด 200 ที่ทำจังได๋ กะ 20 30
อะไร ฝนสิตกสูง
มันก็ตกใช่เลยฮะ ที่ 15 ก็ยังว่า
ลงฮอด 200 กะผู้ใดเมื่อกัน แต่มันก็เฮ็ดแล้ว
พายุสิมาอีกแล้วเฮ้ย กลับมามันสิเอาอีกแล้วเด้อนี่
ไปเมื่อล่ะ ฝนมาแล้วนี่ไป
ไปขึ้นไหม
โอ้ย โอ้ย
ไปไหมครับ ไปไหม
ย่องกุยร้อยวันนะใช่ปะ
บ้านละ 10 บาท อยู่ทางไหนก็เดี๋ยวนี้ก็รอดแท้
นี่แหละ
มาโพดมาโพดถ้ามาละ 10 บาทเฮ้ย
ไปเลย ไปให้กูสิไปลกอันนี้เฮ้ย
ไปเมื่อฝนตก
ไป
สิลกให้ สิตรวจสิลกให้
ร้อยมากับ 1,100 มาตรวจ
11 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย ตายตัวนี้ บวกก็อีก 4 นาที พอดีเป็น 16 โอเคเนาะ หลกกล้าก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศยามแลงไว้ส่ำนี้
ตายแล้วเนาะ ตวนมาละ 10 บาทเนาะ
กูสิเอามื้อละ 200
ยายอินต่วนได้ 170 แต่พี่น้อง เหลืออีกอยู่ 30 ก็ฮอด 200
บ่ว่าแต่มื้อ 200
มื้อละ 2,000 บาทบ่
อะไรที่สา
หลกกล้าต่อก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ